ครับก็ขออนุญาตสวัสดีนะครับผมในตอนนี้นะครับเราก็จะมาอยู่กันที่ Expert Programming Tutor นะครับผมในตอนนี้นะครับเราจะมาพูดคุยนะครับผมกันถึง เรื่อง Algorithm เปลี่ยนโลกนะครับผมนะครับซึ่ง Algorithm เปลี่ยนโลกอันแรกเลยนะครับนะที่เราจะคุยกันก็คือ Algorithm RSA นะครับผม RSA เนี่ยนะครับผมมันเป็น Algorithm ที่มันอยู่ใน แทบจะทุกครั้งเลยนะครับผมที่เราเข้าไปในเว็บไซต์นะครับที่มันเป็น HTTPS นะฮะแล้วก็ในพวกคริปโตเคอเรนซีนะครับผมนะฮะRSA เนี่ยนะครับก็เป็น Algorithm นะครับที่นะครับรับบทสำคัญเลยนะครับผมที่มันเอาไปใช้งานนะครับผมในการยืนยันตัวตนนะครับผมนะฮะในเรื่องของลายเซ็นอิเล็กทรอนิกส์นะฮะก็ใช้ Algorithm ตัวนี้แหละนะครับผมในการ เอาไปใช้งานเนาะนะครับก็ นะครับก็เดี๋ยวผมขอ เล่าไปคร่าวๆก่อนนิดนึงนะครับผมนะครับ ก็คือเวลาที่เราใช้งานคอมพิวเตอร์ต่างๆเนี่ยนะครับผมนะฮะโปรแกรมต่างๆที่เราเอาไปใช้นะครับผมมันก็จะต้อง มีการยืนยันตัวตนมีการเข้ารหัสนะฮะเพื่อที่ไม่ให้ นะครับเพื่อที่ไม่ให้มันมีความผิดพลาดเกิดขึ้นเนาะนะครับเพื่อยืนยันนะฮะว่านี่คือผู้ใช้คนเดิมคนที่ถูกต้องหรือเปล่านะฮะก็นะครับผมนะถ้าเกิดว่าเสียงไม่ดีนะครับผมหรือว่าเสียงไม่ชัดเจนนะครับใครเรียนแล้วมีปัญหาเรื่องเสียงนะครับก็สามารถนะครับแจ้งเข้ามากันได้เลยนะครับผมนะฮะสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องเสียงเนาะนะฮะ ก็ขออนุญาตเริ่มกันเลยแล้วกันนะฮะ นะครับในตอนนี้นะครับผมนะครับ นะในตอนนี้นะฮะนะครับเราจะคุยกันเรื่อง RSA algorithm นะครับผมนะก็คือสมมุติว่านะเดี๋ยวผมขออนุญาตเล่าเรื่องแบบไปเร็วๆนิดนึงนะฮะสมมุติว่ามีคนหนึ่งคนนะครับชื่ออลิสนะครับอลิสเนี่ยนะครับมี message อยู่นะฮะ message อาจจะเป็นข้อความอะไรก็ได้นะครับผมแล้วอลิสเนี่ยนะฮะต้องการนะครับส่งข้อความนะครับผมหาอีกคนนึงนะครับนะอีกคนนึงเนี่ยนะครับอาจจะชื่อบ๊อบอ่ะนะครับผมนะ message ที่ส่งเนี่ยถ้าเกิดว่าส่งไปเฉยๆนะครับผมนะครับนะเวลาที่เราส่งเข้าอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะครับอาจจะมีโจรนะฮะนะมีโจรมาดัก message ของเราก็ได้นะครับผม นะพอดัก message ของเราแล้วเนี่ยนะครับโจรนะครับก็อาจจะเอา message ของเราไปอ่านนะฮะแล้วก็อาจจะอ่านเสร็จก็คือรู้ความลับของเรานะครับผมนะฮะหรือโจรนะครับอาจจะส่ง message ปลอมนะครับไปให้บ๊อบแทนก็ได้นะครับอันนี้คือปัญหานะฮะ <coughs> นะอันนี้คือโลกอินเทอร์เน็ตเนาะมีปัญหาแบบนี้นะฮะจริงๆเรื่องของการเข้ารหัสเนี่ยมนุษย์นะครับมีเทคโนโลยีการเข้ารหัสนะฮะมาตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์แล้วนะครับผมตั้งแต่สมัยเขาเรียกว่าอะไรนะสมัย
ครับอาจจะส่ง
พระเจ้า
message ปลอมนะครับ
อเล็กซานเดอร์มหาราชอะไรอย่างนี้นะครับมีเรื่องของการเข้ารหัสมาตั้งแต่โบราณแล้วในสมัยนั้นนะครับรหัสเนี่ยมันก็สามารถทำได้ง่ายๆนะครับผมนะฮะรหัสสมัยโบราณเนี่ยเช่นตัว A นะฮะอันนี้ผมแทนเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษนะแต่จริงๆเวลาจะใช้เป็นภาษาไทยจะใช้เป็น Unicode อะไรก็ได้นะครับ A B C D E F G H I J K L M N O นะครับไปเรื่อยๆจนถึง Z นะฮะผมแทนนะครับตัวอักษรภาษาอังกฤษนะครับตัว A ด้วย0นะครับตัว B ด้วย1ตัว C ด้วย2นะครับตัว D dog ด้วย3นะฮะตัว E ด้วย4 5 6 7 8 9 10นะ11 12 13 14ไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งถึง25ตัว Z ก็คือ25ในสมัยโบราณเนี่ยการเข้ารหัสนะฮะเขาอาจจะทำแบบนี้นะครับผมนะโดยการชิปนะครับเช่นตัว A นะครับแทนที่จะเป็น0นะครับนะเลื่อนไปนะครับ3ตำแหน่งนะครับกลายเป็น A เนี่ยคือเลข3แทนนะฮะ นะ A ของเราเนี่ยจะคือเลข3แทน B คือเลข4 C คือเลข5นะครับ D dog นะครับก็คือเลข6ไปเรื่อยๆนะครับผม จนกระทั่งนะครับผม X Y Z นะฮะมันก็จะโผล่มาอยู่ตรงนี้นะครับนะอันนี้ก็จะเป็น W เนาะตัวสุดท้ายนะอันนี้ก็คือเป็นการเลื่อนนะฮะนะซึ่งการเลื่อนลำดับแบบนี้นะครับมันก็มีสิ่งที่เรียกว่า cryptanalytic นะครับนะ ใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตเปิดโพยก่อนนะครับผม นะเรียกว่าคลิป นะเรียกว่า มันจะเรียกว่า cryptanalytic นะฮะมันมีวิธีการนะครับเรียกว่า cryptanalysis นะ cryptanalysis นะครับเป็นวิธีการนะครับในการวิเคราะห์นะฮะยกตัวอย่างเช่นเขาบอกว่าในภาษาอังกฤษนะครับมีตัวอักษร E นะครับอยู่ทั้งหมด 13% นะครับตัวอักษร T นะครับอยู่ 9% ตัวอักษร A อยู่ 8% นะครับนะถ้าเกิดว่าเราใช้แค่การเลื่อนตำแหน่งเฉยๆแบบนี้เนี่ยนะเราก็มาวิเคราะห์นะครับตัวอักษรไหนเจอเยอะสุดนะครับมันก็สามารถแก้ได้เนาะนะฮะ มันก็สามารถแก้ได้นะ ก็คือสามารถเอามาวิเคราะห์แล้วก็แก้ได้ ซึ่งมันก็ไม่ดีเลยนะฮะมันก็ ห่วยแตกนะครับ วิธีนี้นะครับนะวิธีการเลื่อนลำดับไปเรื่อยๆเนี่ยห่วยแตก เพราะงั้นเนี่ยนะฮะสิ่งที่เราอยากได้เนี่ยนะครับผมนะครับ ก็คือการเข้ารหัสนะฮะสิ่งที่เราอยากได้ก็คือว่าเอา message ของ Alice เนี่ยไปเข้า Algorithm อันนึงนะครับ เราเรียกว่า encryption นะครับ นะ encrypt นะเรียกว่า encrypt นะครับ ก็คือการเข้ารหัสนะ เสร็จแล้วเนี่ยก็จะออกมาเป็น cipher นะฮะนะ cipher คือเป็น text ที่ถูกเข้ารหัสแล้ว แล้วไอ้เจ้า cipher เนี่ยนะครับจะถูกส่งผ่านอินเทอร์เน็ตไปก็ไม่เป็นไรนะครับผมนะอินเทอร์เน็ตอาจจะมีคนมา อินเทอร์เน็ตเนี่ยอาจจะมีคนมาแอบดูก็ไม่เป็นไรนะครับผมนะเพราะว่าอะไรเอ่ย เพราะว่าถ้าเกิดว่ามีคนแอบดูเนี่ยนะฮะเขาก็ไม่สามารถที่จะแกะ message ของเราอ่านได้ เพราะว่าเขาไม่รู้การเข้ารหัสของเรานะครับ ส่วนบ๊อบนะครับผมอยากจะอ่านนะครับ ก็ต้องมีกระบวนการนะครับที่เรียกว่า decrypt นะครับ กระบวนการที่เรียกว่า decrypt นะครับ decrypt ไอ้เจ้า cipher เนี่ยออกมานะครับ ถึงจะได้ message ตัวเดิมนะฮะ อารมณ์เนี่ยนะฮะถ้าเรา encrypt เฉยๆ แล้วก็ decrypt เฉยๆเนี่ยนะครับ ตัว encrypt กับตัว decrypt เนี่ยมันเป็นแค่ Algorithm นะฮะซึ่งนะครับวิธีที่ดีเนี่ย Algorithm เนี่ยมันควรจะเปิดเผยได้นะฮะ ก็คือเปิดเผยมาเลยว่าทำอย่างไรนะครับ แต่ว่ามันจะต้องมีสิ่งที่เรียกว่า key นะครับ นะ Alice เนี่ยจะต้องใส่ key ลงไปใน Algorithm นี้ด้วยนะครับ key เนี่ยจะเหมือนกับกุญแจนะครับ ซึ่ง Alice รู้อยู่นะครับ นะส่วนบ๊อบเนี่ยก็จะต้องมี key ที่ตรงกันนะฮะนะใส่ลงไปในการ decrypt อันนี้ด้วยนะครับผมนะฮะแล้ว key เนี่ยจะต้องเก็บเป็นความลับนะครับของ Alice กับของบ๊อบกระบวนการแบบนี้เนี่ยเราเรียกว่า symmetric key นะครับผมนะเราเรียกว่า symmetric key นะ symmetric นะครับนะ symmetric key นะครับ symmetric key ก็คือว่า key ที่ใช้เข้ารหัสกับ key ที่ใช้ถอดรหัสเนี่ยเป็น key เดียวกันนะฮะนะซึ่งนะครับเขาบอกว่านะครับมันจะเป็น key เดียวกันได้อย่างไร เป็น key เดียวกันได้ก็ต้องมีใครสักคนหนึ่งอาจจะเป็นอลิสก็ได้ อาจจะเป็นบ๊อบก็ได้ เป็นคน generate key นี้ขึ้นมานะครับ key นี้จะโผล่มาเฉยๆไม่ได้นะ ต้องมีคน generate ขึ้นมา ซึ่งเวลา generate key ขึ้นมาแล้วเนี่ยก็จะต้องมีกระบวนการเอา key ส่งไปให้คนอื่นนะครับ เขาถึงจะเอาไปใช้ได้นั่นเองนะครับผม แล้วทีนี้เนี่ยประเด็นก็คือว่าอะไรก็ตามที่ไม่มีการส่งผ่านอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันก็อาจจะไม่ปลอดภัย key ของเราเนี่ยถูกส่งผ่านอินเทอร์เน็ตไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม key ของเราก็อาจจะไม่มีความปลอดภัยแล้วนะครับนะอันนี้เราเรียกกระบวนการที่ key ตอนเข้ารหัสกับ key ตอนถอดรหัสเนี่ยเหมือนกันเรียกว่า symmetric key เนาะนะครับเขาก็เลยนะครับนะจริงๆแล้ว symmetric key ก็ยังใช้อยู่ในปัจจุบันนะครับ ไม่ใช่ไม่ได้ใช้นะครับ เพราะว่าข้อดีก็คือสะดวกแล้วก็สามารถทำได้ง่ายแล้วก็รวดเร็วนะฮะแต่ว่ามีอีก Algorithm หนึ่งนะฮะที่ ได้รับความนิยมเหมือนกันนะครับ ก็คือเรียกว่า asymmetric key นะครับผมนะครับนะเรียกว่า asymmetric key นะครับ asymmetric key นะครับ หรือว่า key ที่ไม่มีความสมมาตรนะฮะคำว่า symmetric ก็คือสมมาตรเนาะ นะสมมาตรคืออะไร สมมาตรก็คืออย่างเช่น รูปดาวอย่างเงี้ยนะครับ มีความสมมาตรตามแนวแกน y เนาะนะถ้าเราแบ่งรูปดาวด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยคือมีความสมมาตรกันนะฮะแต่ว่า asymmetric key ก็คือว่ามันไม่มีความสมมาตรกันนะครับ ไอเดียของ asymmetric key คือเป็นอย่างนี้นะฮะ อันนี้ผมไปเร็วนิดนึงนะครับ เพราะว่าคนที่เรียนในคลาสของเราเขาจะเรียนแล้วเนาะนะครับ มีอลิสกับมีคุณบ๊อบเหมือนเดิมนะฮะ คุณอลิสเนี่ยนะครับ เอา message นะฮะ อันนี้คือ message ของเขานะนี่คือตัวอักษรภาษาอังกฤษ M นะ ส่วนข้างๆนี้ก็คือเป็น message เป็นตัวหยึกๆนะฮะ เอา message นะครับมา encrypt นะครับนะมา encrypt นะฮะนะเราก็ทำการส่งนะครับเข้าอินเทอร์เน็ตนะฮะ นะเข้าอินเทอร์เน็ตเหมือนเดิมนะครับ ส่วนคุณบ๊อบนะ สิ่งที่ encrypt ได้เนี่ยนะฮะสิ่งที่ encrypt ได้นะครับผมเราจะเรียกว่าเป็น cipher นะครับผม นะ cipher นะเราเรียกว่า cipher นะแล้วคุณบ๊อบเนี่ยก็เอา cipher มานะครับนะเอา cipher มานะครับ เข้ากระบวนการ decrypt นะครับ นะเข้ากระบวนการ decrypt นะครับ แล้วก็ออกมาเป็น message นะฮะ นะออกมาเป็น message แล้วคุณบ๊อบเนี่ยก็เอา message ไปใช้นะครับนะซึ่ง message ตั้งต้นกับ message ที่คุณบ๊อบได้เนี่ยจะเหมือนกันทุกประการ กระบวนการ asymmetric key เนี่ยนะครับมีสิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ก็คือว่า key ที่ใช้นะครับในการ encrypt นะครับผมนะครับนะผมเรียกว่าเป็น key 1นะฮะส่วน key ที่ใช้ในการ decrypt นะฮะผมเรียกว่าเป็น key 2ซึ่ง key 1กับ key 2เนี่ยนะฮะมันเป็นคนละ key กันนะครับผมก็คือตอนนี้นะครับคุณอลิสเนี่ยนะฮะส่งข้อมูลเนี่ยนะครับนะไม่ต้องส่ง key ไปหาคุณบ๊อบละแต่ว่ามันจะต้องเป็น key ที่เข้าคู่กันนะฮะนะเป็น key ที่เข้าคู่กัน เอ๊ะแล้วเราจะทำยังไงล่ะที่มันเป็น key ที่เข้าคู่กันได้นะครับผมนะจริงๆการสร้าง key ที่มันเข้าคู่กันเนี่ยนะครับนะมันก็จริงๆถ้าคิดเนี่ยมันก็ไม่ยากนะ ยกตัวอย่างเช่น ผมให้การ encrypt เนี่ยนะครับผมเรียกมันว่าเป็นฟังก์ชัน f นะ แล้วก็การ decrypt เนี่ยผมเรียกมันว่าเป็นฟังก์ชัน g นะครับ ถ้าเขียนแบบเป็นคณิตศาสตร์ก็คือว่าเอา message นะครับมาใส่ฟังก์ชัน f นะครับพร้อมกับ key 1นะฮะ นะแล้วออกมานะครับเป็น cipher นะครับนะแล้วก็เอา cipher นะครับมาใส่ฟังก์ชัน g นะครับพร้อมกับ key 2นะครับจะต้องออกมาเป็น message ตัวเดิมนะครับนะ message ตัวนี้นะครับกับ message ตัวนี้จะต้องเป็นตัวเดียวกัน อันนี้เรียกว่าการนะครับกระบวนการข้างบนเนี่ยเรียกว่า encrypt นะครับ นะเรียกว่า encrypt นะ encrypt หรือ encryption นะครับ ส่วนนี้ก็คือเรียกว่า decrypt นะครับผม นะก็คือการเข้ารหัสกับการถอดรหัสนั่นเอง ซึ่งกระบวนการนี้มันใส่ key 1กับ key 2เนาะนะฮะหรือผมอาจจะเขียนอย่างนี้ก็ได้นะครับ message ของเรานะครับเท่ากับ g นะครับ แล้วก็ใน g นะครับใส่ฟังก์ชัน f ลงไปนะครับ นะก็คืออันนี้ผมเรียกเป็น key 1เนาะก็เขียนเป็นสั้นๆ k 1แล้วกันนะครับ แล้วก็ comma k 2นะก็คือเหมือนกับเอา2บรรทัดเนี้ยยุบมานะครับ เหลือบรรทัดเดียวกันแบบนี้ก็ได้นะครับ ซึ่ง f อันนี้นะครับก็คือเหมือนกับต้อง evaluate ก่อนเนาะนะครับ อันนี้ก็คือตัว f เนี่ยก็คือการ encrypt นะครับ ส่วน g ก็คือเป็นการ decrypt นะผมบอกว่าฟังก์ชัน f ของผมเป็นอย่างนี้ได้ไหมนะสมมุติว่า f x เนี่ยก็คือเป็นนะครับ message ที่ต้องใส่เข้าไปนะครับ กับ key 1นะ ผมบอกว่า ฟังก์ชันของเราเนี่ยเป็นอย่างนี้ได้ไหมนะครับ f คูณกับ key 1เลยนะครับ f คูณกับ key 1เลย อย่างนี้ก็ได้นะแล้วฟังก์ชัน g หรือฟังก์ชันถอดรหัสของเราเนี่ยก็คือเอา x นะฮะ แต่ในที่นี้ก็คือเป็นสิ่งที่เข้ารหัสแล้วเนาะนะครับ กับ key 2นะครับนะเราก็เป็นอะไร เอา c นะครับมาคูณกับk 2นะครับ แล้วเราก็บอกว่าให้ k 2นะครับ เท่ากับเศษ1ส่วน k 1นะฮะ นะถ้าเกิดว่าฟังก์ชันของเรามันเป็นอย่างนี้นะ เมื่อเราเขียนอย่างนี้นะครับผม g นะครับ แล้วก็ f นะครับ แล้วก็ m นะฮะ แล้วก็ key 1นะฮะ แล้วก็ใส่ key 2อย่างนี้นะครับ มันก็ถ้าเรา evaluate ข้างในก่อน มันก็เหลือ x k 1นะฮะ นะแล้วก็ k 2เนาะนะแล้วก็อันนี้ก็ใส่ g เนาะ แล้วก็ถ้าเรา evaluate อันนี้นะครับ ก็คืออะไร x k 1นะครับ แล้วก็ เศษ1ส่วน k 1เหมือนกันนะครับ เพราะว่า k 2ของเราก็คือเศษ1ส่วน k 1 k 1ก็ตัดกันไปนะครับนะ ขอโทษนะ อันนี้ไม่ใช่ x นี้ต้อง m สินะผลลัพธ์มันก็ออกมาเหมือนเดิมนะครับ ก็เลยเหลือ m เท่าเดิมนะฮะ นะไอ้ก้อนนี้ก็เหลือ m เนี่ยเรา m message ใส่ลงไปนะครับ แล้วก็ encrypt เสร็จออกมา decrypt เสร็จก็ได้ m ทำนี้ก็ได้ แต่ว่าปัญหาของเราเนี่ยก็คือว่านะครับ ถ้าเกิดว่าเรา อันนี้เนี่ยเราทำแบบนี้ใช่ไหมนะครับ ตัวถ้าเกิดว่าโจรนะครับเขารู้ key 2เนี่ยนะครับนะเขาก็จะสามารถหา key 1ได้ เพราะว่า key 1กับ key 2ของเราเนี่ยนะครับมีความสัมพันธ์กันแค่หารกันเฉยๆแค่นั้นเองนะครับนะเพราะงั้นเนี่ยกระบวนการนี้มันก็ควรจะต้องเป็นอะไรที่ซับซ้อนกว่าการหารกันเฉยๆนะครับนะเพราะว่าเป้าหมายของการ encrypt กับ decrypt ก็คือเราอยากจะให้สมมุติว่า บ๊อบเนี่ยนะครับเป็นทหารที่กำลังรบอยู่ในสงคราม ส่วนอลิสเนี่ยเป็นกองบัญชาการนะครับผมนะสมมุติว่าทหารคนหนึ่งเนี่ยถูกจับได้เนี่ยนะครับนะศัตรูเนี่ยไม่ควรจะมี key ของกองบัญชาการนะฮะไม่ใช่ว่าศัตรูจับเรือของเราได้ลำหนึ่งนะครับผมศัตรูสามารถปลอมเป็นกองบัญชาการของเราได้นะครับผมนะเรืออื่นก็คือเจ๊งเลยนะครับ ไม่ต้องทำการต่อสู้ในสงครามแล้วนะครับนะ ไอเดียคือว่า key 2เนี่ยจะต้องหากลับไปเป็น key 1ไม่ได้นะครับผมนะถ้ารู้ key 2จะต้องหากลับไปเป็น key 1ก็ไม่ได้ ในทางกลับกันเนี่ยถ้ารู้ key 1ก็จะหากลับไปที่ key 2ไม่ได้ เพราะว่า asymmetric key เนี่ยนะครับเราจะต้องทำให้นะครับมันมีความสามารถในการยืนยันตัวตนด้วยนะครับผมนะความสามารถในการยืนยันตัวตนทำอย่างไรนะครับนะสมมติว่าผมมีคน 2 คนนะครับผมอันที่ 1 ก็คืออลิสนะครับนะอันดับที่2นะครับก็คือบ๊อบเหมือนเดิมนะครับผมอยากจะบ๊อบเนี่ยอยากจะรู้ว่า message ที่ส่งมาเนี่ยของอลิสจริงหรือเปล่านะครับนะปัญหานะของบ๊อบเนี่ยคืออยากจะรู้ว่า message ที่ส่งมาเนี่ยของอลิสจริงหรือเปล่านะครับอลิสเนี่ยจะต้องเอา message นะฮะนะครับเอา message นะครับมารวมกับนะครับสิ่งที่เรียกว่า private key นะครับนะอันนี้คือจะ introduce สู่คำว่า private key แล้วนะครับอลิสเนี่ยจะต้องเอา message นะครับมารวมกับ private key นะครับมาเข้าสู่กระบวนการ encrypt นะครับ ที่รวมกันระหว่าง message กับ private key นะฮะนะ private key เนี่ยจะต้องเป็น private key ของ Alice คนเดียวนะครับนะไม่ได้เอาไปรวมกับคนอื่นนะฮะนะซึ่ง private key เนี้ยจะต้องเข้าคู่กับ public key นะครับผม นะจะต้องเข้าคู่กับ public key ซึ่ง public key เนี้ยนะครับก็คือ Alice จะต้องเป็นคน generate ขึ้นมาแล้ว public key คนนี้นะครับ Bob เนี่ยจะต้องรู้นะ Bob จะต้องรู้ก่อนด้วยนะก็คือเหมือนกับเข้ารหัสด้วย private จะต้องถอดรหัสด้วย public นะฮะนะพอ encrypt เสร็จได้ cipher นะครับผมนะได้ cipher นะครับตอนถอดรหัสนะครับ คุณบ๊อบนะครับจะต้อง decrypt นะครับ นะคุณบ๊อบจะต้อง decrypt นะครับ ด้วยอะไรด้วย public นะฮะ นะด้วย public key นะครับ นะตอนเข้ารหัสเนี่ยเข้ารหัสด้วย private key ส่วนถอดรหัสเนี่ยถอดรหัสด้วย public key นั่นเอง ส่วนคำว่า private เนี่ยนะฮะก็คือ Alice จะเก็บไว้คนเดียวไม่เอา key เนี้ยให้คนอื่นเห็นนะครับ ส่วน Bob เนี่ยถึงแม้ว่ามี public key ของ Alice นะครับ แต่ว่าก็ไม่สามารถเอา public key เนี่ยมาสร้างเป็น private key ได้ อันนี้คือคุณสมบัติของมัน ถ้า message ใดๆก็ตามเนี่ยสามารถเปิดจาก public key ได้ แสดงว่า Alice เป็นคนส่งแต่เพียงผู้เดียว เพราะว่า Alice เนี่ยเป็นคนเดียวที่มี private key อันนี้ก็ทำให้ Bob เนี่ยมั่นใจได้ว่า message ที่ได้เนี่ยเป็น message ของ Alice จริงๆนะครับผม เพราะว่านะครับ message เนี่ยสามารถเปิดด้วย public key ได้นะถ้าเปิดด้วย public key ของ Alice ได้แสดงว่า Alice เนี่ยเป็นคนเข้ารหัสด้วย private key จริงๆนะครับผมนะ อันนี้คือการยืนยันตัวตนนะ วิธีการใช้ asymmetric key แบบที่1นะครับผมก็คือสามารถใช้ยืนยันตัวตนได้นะครับผมนะครับ สามารถใช้ยืนยันตัวตนนะ นะสามารถใช้ยืนยันตัวตนได้นะครับ อันดับที่ 2 นะครับผม การใช้ Public Key อันที่ 2 นะครับผมการใช้ Public Key Private Key เนี่ยอันดับที่ 2 นะครับผมก็คืออะไรครับนะครับ ก็คือเป็น Secret Message นะครับ นะ Secret Message นะครับ นะ Secret Message นอกจากจะใช้ยืนยันตัวตนได้แล้วเนี่ยนะครับ Asymmetric Key เนี่ยสามารถเอามาใช้สร้าง Secret Message ได้ ยกตัวอย่างเช่น Alice นะครับผมนะอันนี้คือ Alice นะต้องการอยากจะส่งข้อมูลหาคุณบ๊อบนะครับผมนะคุณอลิสนะอยากจะส่งข้อมูลหาคุณบ๊อบนะครับ อันดับที่1นะครับคุณบ๊อบเนี่ยนะครับก็จะต้อง gen key ขึ้นมา2 key นะครับผมนะฮะก็คือเป็น Public Key นะครับนะกับ Private Key นะครับ Private นะครับนะgen key ขึ้นมา 2 อันเป็น Public Key กับ Private Key นะครับคราวนี้เนี่ยคุณบ๊อบเป็นคน gen key นะครับ สังเกตจากคราวที่แล้วเนี่ยคุณอลิสเป็นคน gen key นะครับนะ gen key เป็นคือการสร้าง key นะแล้วคุณบ๊อบเนี่ยนะครับก็เอา Public Key เนี่ยส่งให้คุณอลิสนะครับนะอันดับที่1นะครับคุณบ๊อบ generate key ขึ้นมา 2 อัน อันดับที่2นะครับนะคุณอลิสเนี่ยได้ Public Key มานะได้ Public Key มา Public Key เนี่ยเป็น Public Key ของบ๊อบนะฮะแล้วอลิสนะครับผมนะอลิสเนี่ยเอา message นะครับผม นะ message เนี่ยเอามาเข้ารหัสนะครับด้วย Public Key นะฮะไม่ใช่ Public Key ของตัวเองนะต้องเป็น Public Key ของบ๊อบนะครับเอามาเข้ารหัสนะหรือเรียกว่า encrypt นะครับ นะเข้ารหัสนะครับเสร็จแล้วก็เอาสิ่งที่ได้เนี่ยส่งผ่านอินเทอร์เน็ตนะฮะไปหาคุณบ๊อบนะครับ สิ่งที่ได้ก็คือ cipher เนาะ นะคุณบ๊อบเนี่ยนะครับก็จะต้องถอดรหัสนะครับก็คือ decrypt นะครับ นะถอดรหัสนะครับ เวลาถอดรหัสเนี่ยจะถอดรหัสด้วย private key นะกระบวนการแบบนี้เนี่ยนะครับ เข้ารหัสด้วย public key ถอดรหัสด้วย private key แล้ว private key เนี่ยคุณบ๊อบมีคนเดียว เพราะงั้นเนี่ยคุณอลิสเนี่ยจะมั่นใจได้ว่าไม่มีใครสามารถเปิด message ที่เขาต้องการส่งได้ยกเว้นบ๊อบ เพราะว่าบ๊อบเป็นคนเดียวเท่านั้นที่มี private key แล้ววิธีการแบบนี้ก็ค่อนข้างปลอดภัยมาก เพราะเขาบอกว่าอะไรก็ตามที่ไม่ถูกส่งมาในอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็ถือว่าปลอดภัยถูกไหมนะครับ เพราะว่าถูกส่งมาในอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันต้องผ่าน channel ที่คนอื่นนะครับผมเป็นคนควบคุม เช่น สมมุติว่าผมส่งข้อความไปยังอเมริกา ผมก็ต้องผ่านอะไร ผ่าน True นะครับ ผ่านเราเตอร์ของ ระบบต่างๆนะครับของ True นะครับ ระบบ ISP ต่างๆนะครับ กว่าจะไปถึงอเมริกาต้องผ่านอีกหลายเราเตอร์เลย ซึ่งอาจจะมีคนนะครับที่หวังไม่ดีนะครับ มาดักข้อมูลของผมตรงกลางก็ได้นะครับผม ซึ่ง นะถ้าผมอยากจะส่งข้อความเนี่ยที่มันเป็นความลับเนี่ยผมก็เข้ารหัสนะครับด้วย Public Key ของคนนั้นๆนะฮะคนนั้นๆเนี่ยเขาจะมี private key อยู่นะฮะถ้าผมเข้ารหัสด้วย Public Key อันเนี้ยคนนั้นๆเนี่ยเขาก็จะได้ข้อมูลนะครับได้ข้อความเนี่ยที่เขาคนเดียวเท่านั้นที่สามารถเปิดได้นะฮะสรุปนะครับ asymmetric key เนี่ยนะครับคุณสมบัติของมันเนี่ยก็สามารถใช้ยืนยันตัวตนได้นะครับแล้วก็ใช้อะไรนะครับใช้สร้างรหัสที่เป็นความลับนะครับได้นะครับผมนะแล้วก็นะครับพิสดารไปกว่านั้นอีกนะครับนะเราสามารถทำแบบนี้ได้นะครับนะคุณอลิสนะฮะนะกับคุณบ๊อบเช่นเดิมนะครับผมเราสามารถเข้ารหัส2ชั้นได้นะครับอันนี้คนเคยเรียนแล้วอาจจะขออนุญาตซ้ำนิดนึงนะครับอาจจะเบื่อนิดนึงนะครับแต่ว่านะครับเชื่อผมนะครับขออนุญาตพูดซ้ำนิดนึงนะครับผมนะฮะ นะถ้าเกิดว่า นะฮะเราสามารถเข้ารหัสซ้ำ2ชั้นได้นะครับเช่นคุณอลิสเนี่ยนะครับก็จะมีgenerate ขึ้นมานะครับมี private key ของตัวมันเองนะครับ ไม่ใช่ของตัวมันเองของตัวเขาเองนะครับนะผมเรียกว่า A private นะครับแล้วก็คุณอลิสเนี่ยก็จะมี A public นะฮะนะก็คือเป็น public key ของตัวเขาเองนะฮะ นะเติมคำว่า key ไปข้างหลังนะส่วนคุณบ๊อบนะครับผมก็ generate key ขึ้นมานะครับเป็น B private นะฮะ นะเป็นอันนี้ B private กับ A private เนี่ยคือคนละอันกันนะ A private ก็คือเป็น private key ของคุณอลิส A public ก็คือเป็น public key ของคุณอลิสนะครับแล้วคุณบ๊อบเนี่ยก็มี public key ของตัวเองด้วยนะครับผมนะครับ นะคุณบ๊อบก็มี public key ของตัวเองด้วยแล้วทีนี้ยังไงล่ะนะครับสิ่งที่จะทำนะครับก็คือว่าคุณอลิสเนี่ยเอา public key ของตัวเองนะครับ ไปไว้ที่คุณบ๊อบด้วยนะครับผมนะเพราะงั้นคุณบ๊อบเนี่ยก็จะมี public key ของ A ด้วยนะครับ นะ แล้วคุณ บ๊อบนะครับก็เอา public key ของตัวเองนะครับผมนะครับย้อนกลับไปให้คุณอลิสนะฮะนะคุณอลิสเนี่ยก็จะมี public key นะครับของคุณบ๊อบด้วยนะครับผมนะฮะนะ public key ของคุณบ๊อบ public key ของ B สามารถเปิดได้ด้วย private key ของ B เท่านั้นนะครับ public key ของ A ก็สามารถเปิดได้ด้วย private key ของ A เท่านั้นนะฮะและทีนี้เนี่ยสิ่งที่จะทำก็คือเอา message นะครับผมอันดับแรกเลยนะครับเราจะต้องยืนยันตัวตนก่อนนะฮะก็เอา message มาencrypt นะครับนะเอา message มา encrypt นะครับด้วย private key ของ A นะครับนะผมเขียนอย่างนี้นะครับ A private นะครับ private นะเอา A private นะมาใส่นะครับ นะขออนุญาตเขียนหน่อยเขียนผิดนะครับ นะเสร็จแล้วนะครับก็ encrypt ครั้งที่2นะครับ นะ encrypt ครั้งที่2นะครับด้วย B public นะครับ นะเสร็จแล้วเนี่ยถึงจะออกมาเป็น cipher นะครับ cipher คือ message ที่เข้ารหัสเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ cipher เนี้ยส่งผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับผมนะครับ ส่วนตอน decrypt นะครับผมนะตอน decrypt อันนี้คืออินเทอร์เน็ตนะ ส่วนตอน decrypt นะครับ คุณบ๊อบเนี่ยจะต้องนะครับ อันนี้เนี่ย encrypt ด้วย public key ของ B ถูกไหมนะครับ อันดับแรกเนี่ยจะต้องใช้ private key นะครับ encrypt ก่อนนะครับนะก็เอา B private ใส่ลงไปก่อน นะครับนะอันนี้ก็คือ decrypt เนาะ นะเสร็จแล้วนะครับ decrypt step ที่ 2 นะครับผม นะ decrypt step ที่ 2 นะครับ ก็คือจะต้องมาเข้าคู่กับนะครับ นะ นะ นะเดี๋ยวขอเวลาแป๊บหนึ่งนะครับผม มีความผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อย